สวัสดี ครับผมวันนี้อีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะงานแก้ไขปัญหา ระบบ ช่วงล่างนะคันนี้เป็นปัญหาไททันคันนี้นะ วิ่งมีเสียงดังนะครับ แล้วก็หอนนะฮะคันนี้ เอฟ ซี บอกไปเปลี่ยนยางมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวให้ไปดูนะกับปัญหาที่เจอ ของคันนี้นะให้ดู แนวยางนะฮะ ขอบขอบนอกกับขอบในนะ ให้ดูเลยนะ สังเกตไหมว่าขอบยางไม่เท่ากันนะกินไม่เท่ากันนะครับ กระบอกยางเพิ่งไปเปลี่ยนมาได้ประมาณสองสามวันนะ ถามไม่ถามมายางใหม่ยางเก่าบอกยางมือสองนะเห็นไหมร่องลึก ร่องลึกของยางนะครับ นี่ไม่เท่ากันนะครับ ชัดเจนนะ ที่มีเสียงดังนี่เกี่ยวกับยางนะครับแต่ว่า เราโยกพวงมาลัยดูแล้วนะโยกล้อดู ลูกปืนล้อมันโยกด้วยนะคันนี้ จะจัดการหนึ่งเลยลูกปืนล้อก่อนนะครับ เดี๋ยวเรื่องยาง เอฟ ซี บอกว่า จะไปคุยกับร้านยางเองนะ วิ่งบางทีมีสั่นด้วยนะคันนี้นะนี่นะชัดเจนนะขอบยางนะให้มองนะอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นความต่างนะว่ายางไม่เท่ากันนะครับ ดูนะฮะ อันนี้ลูกปืนแตกแน่นอนนะครับคันนี้สภาพสนิม เกิดกับความร้อนเห็นไหม เนี่ย ร้อนมากนะฮะคือด้านในลูกปืนเนี่ย น่าจะเป็นรอยเสียดสีนะ ความร้อนอย่างแรงนะแล้วก็เบรกนะคันนี้ ให้ดู ผ้าเบรก <laughs> อันนี้เขาเรียก ไม่ถึงห้ามิลแล้วมั้ง นะ โอ้อันตรายมากคันนี้นะ โอ้เข้าใจสถานการณ์นะช่วงนี้แต่ว่ารถมันก็ต้องใช้เนาะ อันนี้เดี๋ยวแจ้ง เอฟ ซี อีกทีนึงนะฮะกับเคส ผ้าเบรกนะ แต่ลูกปืนล้อนี่ ต้องเปลี่ยนสองข้างนะเพราะมันดังมันหอนจริงนะ แล้วก็ไออาการสั่นนี่ เกิดจากยางด้วยนะ สงสัยต้อง ฝืนใช้นี่ก็ต้องคือต้องเอายางตัวนี้นะไปด้านหลังนะคือสลับยางใหม่นะ สลับยางหน้าไปยางหลังนะครับ โอ้ด้านนี้ก็เหมือนกันนะแต่ว่า ฝั่งนี้ ไม่มีรอยไหม้มีแต่คราบสนิมนะครับ เวลาเปลี่ยนลูกปืนล้อนะแนะนำเปลี่ยนทั้งคู่นะครับ เปลี่ยนซ้ายขวาเลยนะจบกว่าถ้าเปลี่ยนทีละด้าน บางที มีอาการเลื้อยนะคือแบบ จระบีฝืดนะฮะอีกฝั่งหนึ่งลื่นอีกฝั่งหนึ่งฝืดนะครับ แนะนำเปลี่ยนทั้งคู่นะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราถอดออกมาแล้วก็ไปอัดออกนะครับ นี่นะมาดูสภาพลูกปืน ที่เป็นรอยไหม้เห็นไหมครับ เห็นไหม เสียงหอนเสียงดังคือลูกนี้ ลูกนี้คือล้อฝั่งซ้ายนะครับ เฮ้ยฝั่งขวานะหน้าขวานะ ล้อฝั่งหน้าขวาเห็นไหม นี่ ชัดเจน นะครับ ส่วนล้อนี้นี่ก็จะแตกอยู่แล้วนะ ฝืด ก็ยังดูสภาพดูดูดูโอเคอยู่นะ ฝั่งนี้ เป็นปัญหาหลักนะแต่เวลาเปลี่ยนแนะนำให้เปลี่ยนทั้งสองฝั่งเลยนะ บางครั้ง การตั้งศูนย์อาจจะมีผลนะเพราะว่าลูกปืนฝั่งหนึ่งลื่นฝั่งหนึ่งฝืดกินไม่เท่ากันนะทำให้ ศูนย์ล้อเป็นปัญหาได้นะครับ เราประกอบ กลับเข้าไปแล้วนะครับ นี่หน้าขวาตัวที่เป็นปัญหานะครับ ใส่กลับเข้าไปแล้วนะครับ ฝั่งล้อหน้าซ้ายนะฮะ ครับ ชัดเจนชัดเจนนะครับ อ๋อตอนนี้ ตกตกงานตกงานนะ เอฟ ซี บอกว่า <laughs> ก็เบรกเอาไว้ก่อนนะ ก็เบรกใส่ใส่เดิมไว้ก่อนนะครับ อีกสามวันเดี๋ยวมาเปลี่ยนนะตอนนี้ งบประมาณไม่พอนะครับ ถ้าลูกปืนสองฝั่งนี่ก็จะสามพันอยู่แล้วนะซ้ายขวาเนี่ย ค่าแรงอีกนะครับ ก็ ทำใจนะช่วงนี้เข้าใจอยู่นะครับซ่อมอะไรที่จำเป็นก็ซ่อมไปก่อนนะแต่เบรกนี่ไม่ได้เลยนะถ้าเบรกไม่มีชนท้ายเขานะครับก็เดี๋ยวเคสนี้ เราจะให้ทีมงานออกวิ่งถ้าไม่มีเสียงหอนนะครับ แต่สั่นมีแน่นอนแล้วว่ายางเป็นปัญหานะครับกับเคสนี้นะ เดี๋ยวเราทดสอบวิ่งนะแล้วก็ส่งงาน เอฟ ซี เลยนะกับเคสนี้ เสียงหอน ดังนะและไหม้ ตรงล้อเนี่ยด้านหน้าขวาเป็นปัญหาเยอะเลยนะครับล้อแตกนะครับลูกปืนล้อแตกนะครับ คลิปนี้นะสำหรับท่านใดที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำออกมานะ กดติดตามให้เราด้วยนะกดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเสร็จจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on!